สวัสดีครับพี่น้องครับเช้าทุกเช้าครับเราพบกันนะฮะ เราศึกษาพระเจ้าพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์ด้วยกัน นะเราถึงบทที่ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ แล้วก็บทที่ยี่สิบสองนะมีแค่ยี่สิบสองบทใช่ไหมครับพระธรรมวิวรณ์สัปดาห์หน้าก็คิดว่าน่าจะจบพี่น้องอยากจะศึกษาพระธรรมเล่มไหนตอนไหนนะก็พี่น้องก็เขียนมาบอกกันครับเพื่อเราจะศึกษาพระเจ้าพระเจ้าร่วมกันต่อต่อไปนะครับในทุกๆเช้าเหมือนเดิมนะครับขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้เราศึกษาพระเจ้าพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบเรารู้ว่าพระเจ้าพระองค์จะทรงให้แผ่นดินโลก นะครับและฟ้าสวรรค์เดิมนั้นแผ่นดินโลกเดิมนะครับล่มสลายไปหายไปครับ และ ตอนนี้ครับ เราไม่ต้องห่วงนะครับว่าเราจะไม่มีโลกอยู่ พระเจ้าพระองค์ทรงทำให้เราเห็นนะครับว่าในนิมิตที่ยอห์นได้รับนั้นคือพระเจ้าทรงสร้าง ฟ้าสวรรค์ใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ครับ ท่านที่รัก เรามีความเข้าใจกันมานะ อาจตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ บางคนก็เข้าใจผิดว่าพระเจ้าจะพระองค์จะทรงรับเราไปบนสวรรค์และไปอยู่กับพระองค์ที่นั่น ตลอดนิรันดร์กาลนะครับแต่ความเป็นจริงในวันนี้เราจะมารู้กันว่า พระเจ้า ไม่ได้นำเราขึ้นไป บนสวรรค์ นะครับและอยู่กับพระองค์ที่นั่นนิรันดร์นะครับ แต่พระองค์ทรงให้สวรรค์ของพระองค์ ลงมาบนโลกนี้ครับ ฟ้าสวรรค์ใหม่ และแผ่นดินโลกใหม่ จะลอยลงมา และพระองค์จะทรงอยู่กับเรา ในแผ่นดินโลกนี้แหละครับ ตลอดไปชั่วนิรันดร์ครับเอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าพระธรรมวิวรณ์ในวันนี้บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อแปดนั้นว่าอย่างไรกันบ้างนะครับเพราะว่าเราวันนี้เรามาถึงตรงช่วงปลายนะครับพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวจบ ถึงบทที่ยี่สิบสองเดี๋ยวเราผมจะมาสรุปให้พี่น้องฟังทั้งหมดนะครับว่าเราจะเห็นสิ่งที่ยอห์นได้เรียบเรียงให้เราเห็นนิมิตต่างๆนะครับมีความสอดคล้องและเป็นแพทเทิร์นที่ ถ้าเราดูภาพรวมแล้วเราจะเออทึ่งนะครับว่าการเขียนพระธรรมวิวรณ์หรือวรรณกรรมของยอห์นนั้นมีความสลับซับซ้อนและเป็นสิ่งที่โอ้โหเกินปัญญามนุษย์นะครับที่จะเขียนได้แบบนี้เราจึงเข้าใจว่านี่คือนิมิตจากพระเจ้าจริงๆนะครับ เอาละครับ ในพระธรรมวิวรณ์เอง นะครับบทที่ยี่สิบเอ็ดนะ ก็พูดถึงฟ้าสวรรค์ใหม่แผ่นดินโลกใหม่และนี่ครับคือเยรูซาเล็มใหม่ที่จะลอยลงมานะเป็นภาพ ที่ให้จิตรกรได้จินตนาการว่าเยรูซาเล็มใหม่จะลอยลงมาแบบนี้นะครับซึ่งสวรรค์เป็นสถานที่เหมือนกับซ้อนทับในมิติอีกมิติหนึ่งกับโลกนี้และจะลอยลงมานะครับ เรามีความเข้าใจกันแบบนั้นนะฮะจิตรจิตรกรก็เลยวาดภาพว่ามีเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับซ้อนอยู่บนมิติในสวรรค์คือบนย่านฟ้า เหนือลงไปย่านฟ้าก็คือนะครับสวรรค์ชั้นที่สามนะเป็นแบบนั้นนะครับ เอาล่ะ มาดูครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดข้อหนึ่งครับกล่าวไว้ดังนี้ว่า และข้าพเจ้าเห็นฟ้าสวรรค์ใหม่ และแผ่นดินโลกใหม่เพราะว่า ฟ้าสวรรค์เดิมและแผ่นดินโลกเดิมนั้นหายไปแล้ว และทะเลก็ไม่มีอีกต่อไป และข้าพเจ้าได้เห็นนครบริสุทธิ์คือเยรูซาเล็มใหม่ลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า นครนี้เตรียมพร้อมเหมือนอย่างเจ้าสาวที่แต่งตัวไว้สำหรับสามี ภาพแรกที่เราเห็น ตรงนี้นะครับที่ยอห์นได้เห็นให้ให้เราเห็นก็คือ ฟ้าสวรรค์ใหม่ และแผ่นดินโลกใหม่ใช่ไหมครับ ตรงนี้เน้นไปที่อะไรครับ เน้นไปที่ความใหม่ และเป็นภาพที่คอนทราสต์กันระหว่าง ฟ้าสวรรค์ใหม่กับฟ้าสวรรค์เดิมแผ่นดินโลกใหม่และแผ่นดินโลกเดิม เป็นการบอกว่า พระเจ้า พระองค์จะทำให้ พระประสงค์ของพระองค์ตั้งแต่เริ่มต้นที่พระองค์ทรงสร้างสวนเอเดนเป็นสวรรค์นั้น ได้เกิดขึ้นเป็นจริงบนโลกนี้ ให้สำเร็จเสียทีนะครับเพราะว่าในพระธรรมตอนนี้ได้เริ่มต้นเห็นยอห์นเห็นนิมิต ถึงการสร้างสวรรค์ใหม่ เป็นการทดแทนสวรรค์เดิมแผ่นดินโลกเดิมครับ พระเจ้า สร้างใหม่ พี่น้องคำว่าสร้างใหม่ตรงนี้ ไม่ใช่นวัตกรรมนะครับ ไม่ใช่นวัตกรรมที่พัฒนาจากโลกเดิมให้เป็นดีขึ้น แต่ พระเจ้าสร้างสิ่งใหม่เลยครับและการสร้างของพระเจ้าเนี่ย อาจจะเป็นเหมือนตอนที่พระองค์ทรงสร้างโลกและจักรวาลในพระธรรมปฐมกาลบทที่หนึ่ง ก็เป็นได้ครับ ว่าพระองค์ทรงตรัสนะครับและสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น พี่น้อง การลอยลงมาของสวรรค์ที่ลอยลงมาบนโลกนี้นะ เป็นภาพสัญลักษณ์ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อไป นะฮะ เพราะฉะนั้น นครเยรูซาเล็มใหม่ ที่พูดถึงนี้เป็นไงครับพระเจ้าได้เตรียมไว้ทำไมฮะ เตรียมไว้สำหรับเจ้าสาวใช่ไหม เจ้าสาวที่แต่งตัวไว้สำหรับสามี นี่นะครับ เป็นการบอกพวกเรา และเป็นการให้ภาพคอนทราสต์ก็คือชัดเจนมากขึ้นว่า โลกใหม่นี้สำหรับใครครับสำหรับเจ้าสาว ของสามี ก็คือพระเมสสโปดก เป็นภาพ ที่ ขัดแย้ง กับ นคร บาบิโลน นครที่มีหญิงแพทย์สยา นครที่เต็มไปด้วยสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน แต่ภาพนี้ยอห์นได้ ฉายให้เราดูครับว่าเป็นนครที่บริสุทธิ์เป็นนคร ที่พระเจ้าทรงสร้างใหม่สำหรับบรรดาผู้เชื่อหรือเจ้าสาวของพระคริสต์ครับ ในข้อสามนะครับบอกต่อไปว่า ข้าพเจ้าได้ยินเสียงดังจากพระที่นั่งว่า นี่แน่ที่ประทับของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้ว และพระองค์จะประทับกับเขาทั้งหลาย พวกเขาจะเป็นชนชาติของพระองค์ พระเจ้าเองจะสถิตกับเขาและทรงเป็นพระเจ้าของเขา ข้อสี่บอกต่อไปว่า พระเจ้าจะทรงเช็ดน้ำตาทุกหยาดหยดจากตาของเขาทั้งหลาย ความตายจะไม่มีอีกต่อไป ความเศร้าโศก การร้องไห้ และการเจ็บปวดจะไม่มีอีกต่อไป เพราะยุคเดิมนั้นผ่านไปแล้ว ในตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่า ในแผ่นดินโลกใหม่นี้ ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนตอนที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่กับมนุษย์ในสวนเอเดน ที่ประทับของพระเจ้าอยู่กับมนุษย์แล้ว หมายความว่าที่อยู่ของพระองค์นะครับ พระองค์ไม่ได้ประทับบนบัลลังก์ในสวรรค์ หรือพระที่นั่งสีขาวครับ แต่พระองค์จะประทับกับ เขาทั้งหลาย หมายความว่าพระองค์ทรงอยู่ด้วยเลยครับ อย่างในพระธรรมวิวรณ์ ขออภัย ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อสิบสี่เนี่ย ยังบอกนะครับว่าพระองค์ทรงประทับท่ามกลางเรา หมายความว่าพระเยซูคริสต์ทรงดำเนินอยู่ท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลาย เหมือนกับที่เต็นท์พลับพลาอยู่ท่ามกลางชนชาติอิสราเอลนะครับในอพยพ แต่ครั้งนี้มีความแตกต่าง ว่า พระองค์ทรงอยู่ด้วยครับ อยู่ด้วย พระนามของพระองค์คือองค์อิมมานูเอล พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยนั้นสำเร็จแล้วในพระธรรมตอนนี้ นะครับ พระเจ้าสถิตอยู่กับเขา และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของพวกเขา พวกเขาคือใครครับ คือบรรดาธรรมิกชนหรือบรรดาเจ้าสาวของพระคริสต์นั่นเอง นะครับ และที่นั่นครับในสวรรค์ก็บอกอีกครับ ยอห์นก็ฉายภาพว่าที่นั่นไม่มีความตาย นะ ก็คืออะไรครับ ไม่มีการ ตายอีกแล้ว ไม่มีการขาด จากกันระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าอีกแล้วครับ ไม่มีความเศร้าโศก ไม่มีการร้องไห้ ไม่มีการเจ็บปวด เพราะอะไรครับ ความเศร้าโศก ความร้องไห้เสียใจ ความเจ็บปวด ในอดีตอาจจะเกิดขึ้นเพราะมารซาตาน ใช่ไหมครับ แต่ ในเมื่อพระองค์ทรงสร้างแผ่นดินโลกใหม่แล้ว สวรรค์ใหม่แล้ว มารซาตานถูกโยนลงไป นะครับ ถูกพิพากษาเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในในบึงไฟนิรันดร์กาลแล้ว ดังนั้นความเศร้าโศกเสียใจความเจ็บปวดความรวดร้าว ไม่มีแล้วครับ ในตอนนี้ได้บรรยายว่ายุคเดิมผ่านไปแล้วครับ ผ่านไปแล้ว มีแต่สิ่งใหม่นะครับ ขอบคุณพระเจ้าครับดังนั้น ในพระธรรมตอนนี้เอง ก็เป็นการปลอบประโลมใจสำหรับผู้รับใช้ผู้เชื่อ ที่กำลังมีน้ำตาอยู่ทุกวันนี้ครับ ที่กำลังร้องไห้เสียใจ เจ็บปวดจากการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าถูกคนข่มเหง นะครับ พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเช็ดน้ำตา ถึงวันนั้น วันนี้เราจะเศร้าโศกเสียใจวันนั้นจะไม่มีการเศร้าโศกครับ จะมีแต่ความชื่นชมยินดี วันนั้นแผ่นดินสวรรค์ใหม่โลกใหม่จะไม่มีการร้องไห้ ใครที่เจ็บป่วย ใครที่ทนทุกข์อยู่ในโรคภัยไข้เจ็บ นะฮะ วันนั้นจะไม่มีอีกต่อไปแล้วครับ เพราะสิ่งเดิมนั้นผ่านไปแล้ว ในข้อห้าตรัสบอกว่า พระองค์ทรงประทับอยู่บนพระที่นั่งตรัสว่านี่แน่ เราสร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่ นะฮะ และบอกให้ยอห์นได้เปิดเผยถ้อยคำเหล่านี้ออกไป ท่านที่รัก พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสร้างทุกสิ่งขึ้นใหม่ ดังนั้นสิ่งใหม่ที่พระองค์ทรงสร้าง ไม่ใช่พระองค์ทรงพัฒนาการ จากสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับ ท่านที่รักครับ พระองค์ทรงบอกว่า สิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นนี้เป็นสิ่งที่เชื่อถือได้และเป็นความจริง ดังนั้นสิ่งที่เรารอคอย สิ่งที่จะเกิดขึ้น มันเป็นความจริงครับเราเชื่ออยู่ในความจริง และข้อหกบอกต่อไปว่าพระองค์ทรงเป็น อัลฟาเป็นโอเมก้าโอเมก้าพระองค์ทรงเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลายพระองค์ทรงเป็นปฐมและอวสาน ซึ่งหมายความว่า ทุกสิ่งนะครับเกิดมาจากพระองค์โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ เมื่อสิ่งใหม่เกิดขึ้นแน่นอนครับ ทุกอย่างอยู่ในพระองค์พระองค์ทรงเป็นความสมบูรณ์ ดังนั้นจุดเริ่มต้นการกำเนิด พระองค์ทรงเป็นผู้ทำ และพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทำให้การกำเนิดนั้นสำเร็จ กำลังย้อนไปในสวนเอเดนครับ พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่จะสร้างสวนนั้นให้สมบูรณ์แบบที่พระองค์ทรงบอกว่าดียิ่งนักนั่นแหละครับ และพระองค์ทรงให้มนุษย์ นะครับหลังจากที่พระองค์ทรงสร้างทุกอย่าง สำเร็จครบถ้วนทุกอย่างพระองค์จึงสร้างมนุษย์ขึ้นด้วยความรักของพระองค์ใช่ไหมครับ แล้วพระองค์ ปรารถนาจะให้สวนนี้พระองค์ทรงดำเนินอยู่กับมนุษย์พระองค์ทรงประทับอยู่กับพวกเขา แต่เนื่องด้วยความบาปและความตาย ทำให้มนุษย์ถูกแยกออกจากพระเจ้า แต่ท่านที่รักครับ พระเจ้า พระองค์ ทรงมีพระประสงค์ของพระองค์และพระประสงค์นั้นต้องสำเร็จครับและวันนี้ ในคำ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ดนี้กำลังบอกว่าพระประสงค์นั้น สำเร็จ สำเร็จ สวนเอเดน หรือแผ่นดินโลกใหม่ นะครับจะเกิดขึ้นและสำเร็จเป็นจริงเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้เริ่มต้นและพระองค์จะทรงเป็นผู้ที่ทำให้สำเร็จครับท่านที่รักครับและไม่เพียงเท่านั้นพระองค์ยังเชื้อเชิญครับ เชื้อเชิญในตอนนี้เชื้อเชิญถึงผู้รับสารในยุคเริ่มต้นด้วยว่าใครกระหาย นะครับ เราจะให้เขาดื่มน้ำ จากบ่อน้ำพุแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไร ครับ น้ำแห่งชีวิตในที่นี้ ครับ หมายถึงพระเจ้าพระองค์จะทรงจัดเตรียมสิ่งใหม่สิ่งที่ปรารถนา โดยพระองค์ทรงเป็นผู้จัดการให้ทุกอย่างเหมือนกับในสวนเอเดนพระองค์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งพร้อมแล้วพระองค์จึงสร้างมนุษย์ขึ้น เหมือนกันครับวันนี้พระเจ้าก็เชื้อเชิญ คนในเจ็ดคริสตจักรนั้นด้วยนะครับและถึงปัจจุบันด้วย ที่ใครยังไม่รู้จักพระเจ้า ยังไม่มี น้ำพุแห่งชีวิต น้ำพุแห่งชีวิตนี้เล็งถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่พระองค์ทรงประทานให้เป็นพระวิญญาณแห่งชีวิตโดยที่เราทั้งหลายไม่ต้องเสียอะไรเลยครับในข้อเจ็ดบอกว่า คนที่จะคนที่ชนะจะได้รับสิ่งเหล่านี้เป็นมรดกเราจะเป็นพระเจ้าของเขาและเขาจะเป็นบุตรของเรา คนที่ชนะนะครับ ก็หนุนใจไปยังคริสตจักรทั้งเจ็ดด้วย ว่าคนเหล่านั้น กำลังถูก ข่มเหงกำลังทุกข์ยากลำบาก นะครับกำลังถูกล่อลวง สำหรับ ผู้เผยชนะเท็จด้วยนะครับที่กำลังล่อลวงคนเหล่านั้น ใครทนได้ถึงที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะ ใครที่ ไม่หลงกลไปกับกลอุบายของมารซาตานในการล่อลวงคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะ นะครับคนที่เสื้อผ้าไม่เป็นมลทินคนนั้นก็เป็นผู้ชนะครับ ดังนั้นพี่น้องสามารถไปทบทวนนะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่สองนะ บทที่สามนะครับการเป็นผู้ชนะ นะครับของคริสตจักรทั้งเจ็ดที่พระองค์ทรง ชมเชยและพระองค์ทรงตำหนินั้นจะเป็นอย่างไรพี่น้องสามารถกลับไปทบทวนได้และสิ่งเหล่านี้ครับจะหนุนใจให้เราดำเนินชีวิตอยู่บนแผ่นดินโลกด้วยความยำเกรงพระเจ้าด้วยความตั้งใจที่ติดตามพระองค์จริงๆด้วยความรักที่มีต่อพระเจ้าในข้อแปดบอกอย่างนี้ครับ ว่าคนที่เป็นพวกขี้ขลาดคนที่ไม่เชื่อ คนที่ประพฤติน่าเสียเอียน คนที่เป็นฆาตกรคนล่วงประเวณี คนบูชารูปเคารพคนโกหก ครับ สิ่งที่เขาจะพบต้องเจอก็คือบึงไฟนรกครับและที่นั่นเป็นการตายครั้งที่สอง กำลังบอกถึง ผู้เชื่อในอดีตของคริสตจักรทั้งเจ็ด รวมถึงมาถึงปัจจุบันด้วยครับ คนที่ขี้ขลาดคือคนที่เชื่อพระเจ้าแล้วพอเกิดเจอเกิดการกดขี่ข่มเหงหน่อย นะครับเกิดการนินทาสักหน่อยอาย ไม่กล้ากลัวนะครับกลัวว่าเราจะเป็นพวกคริสเตียน นะครับในสมัยคริสตจักรยุคแรกก็บอกว่าเป็นพวกทางนั้นเป็นพวกลัทธิ นาซาเรตนะ พวกขี้ขลาดตรงนี้นะครับก็คือเป็นพวกที่ไม่เชื่อ หรือเป็นพวกที่ติดตามสัตว์ร้ายบูชารูปเคารพเหล่านั้นนะครับ สำคัญที่สุดพวกเขาทั้งหลายไม่ได้กลับใจครับเขาจึงต้องพบกับการตายครั้งที่สอง นี่แหละครับเรามาถึงตรงนี้แล้วเราจะเห็นเราจะพบว่า มีหลายอย่างครับที่เราต้องเรียนรู้ด้วยกันก็คือ พระเจ้าพระองค์ทรงนำสวรรค์ลงมาบนโลกนี้ครับถูกไหมครับ สวรรค์ คือที่ประทับของพระเจ้า ดังนั้นเมื่อพระองค์ทรงเอาสวรรค์ลงมาบนโลกนี้ พระองค์ทรงปรารถนาที่จะประทับอยู่กับมนุษย์อยู่ท่ามกลางมนุษย์ น้ำพระทัยของพระเจ้า จะ สำเร็จ น้ำพระทัยของพระเจ้าคือการที่ทำให้โลกกลับกลายเป็นสวรรค์ครับ ถูกไหมครับพี่น้องครับคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ทรงสอนบรรดาสาวกนั้น พระองค์ทรงบอกฮะขอให้แผ่นดินสวรรค์มาตั้งอยู่ และนี่แหละครับน้ำพระทัยของพระเจ้า สำเร็จ นะครับ ต่อมาครับ พระเจ้า พระองค์ทรง เปลี่ยนแปลงโลกโดยพระองค์ทรงสร้างโลกขึ้นใหม่ ท่านที่รักเหมือนเรากำลังจะสร้างบ้านหลังใหม่โดยที่มีบ้านหลังเดิมคาที่ดินอยู่เนี่ย สำคัญที่สุดเราต้อง รื้อบ้านหลังเดิมทิ้งครับ แล้วสร้างหลังใหม่ที่สวยงาม แผ่นดินสวรรค์ใหม่ นะครับแผ่นดินโลกใหม่ก็เช่นเดียวกัน พระองค์ทรงสร้างมาทดแทนแผ่นดินโลกเดิมสวรรค์เดิม นะครับ โลกเก่าเป็นโลกแห่งความบาป เป็นโลกแห่งความทุกข์ยากลำบากโลกแห่งความเศร้าโศก โลกที่เต็มไปด้วยการกราบไหว้รูปเคารพโลกที่ผู้คนเอาวิญญาณชั่ว รูปเคารพผี มารซาตานเอามาแทนพระเจ้า ไม่รู้จักพระเจ้าเที่ยงแท้ แต่แผ่นดินโลกใหม่นี้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ปกครองแผ่นดินโลกใหม่ร่วมกันกับเราพระองค์ทรงเป็นความสว่างของนครนั้นนะครับคือแผ่นดินโลกใหม่นี้ ครับและสำคัญที่สุดในแผ่นดินโลกใหม่นี้ เป็น เรื่องที่ เราจะอยู่กับพระเจ้าตลอดไปชั่วนิรันดร์ พระองค์จะทรงเป็นพระเจ้าของพวกเราครับ พระองค์จะไม่ให้โลกตกอยู่ในสภาวะของความบาปอีกต่อไป พระองค์จะไม่ให้โลกนี้ อยู่ในสภาวะที่มีแต่ความชั่วร้ายมีแต่สงครามมีแต่การกดขี่ข่มเหงหรือ โลกที่มีแต่ภัยพิบัติ ซึ่งนำมาถึงความเศร้าโศกความทุกข์เสียใจ แต่พระองค์จะทรงให้โลกนี้ เป็นสวรรค์ที่สมบูรณ์ เป็น สถานที่ เป็นอาณาจักรที่มนุษย์กับพระเจ้า อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นะครับขอบคุณพระเจ้าครับและสุดท้ายครับ สวรรค์ ที่พระองค์ทรงพูดถึงในพระธรรมวิวรณ์ยี่สิบเอ็ดตอนนี้เป็นที่หนุนใจเราให้เราทั้งหลายมีความหวังว่าที่นั่น จะเกิดขึ้นเป็นจริงอย่างแน่นอนครับ และก็เรียกร้องเราให้เรายืนหยัดมั่นคงยึดนามพระเยซูคริสต์ไว้ให้มั่น ไม่ลดละไม่ถอยหนี นะครับ ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเมื่อไหร่ที่เราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางเราจะมองไม่เห็นพระเจ้าและเราก็จะทำตามเนื้อหนังของเราและเราก็จะทำไมครับถูกล่อลวงได้ง่าย เมื่อเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับ พี่น้อง เราจะมีความเย่อหยิ่งโดยที่เราไม่รู้ตัว ครับถ้าเราเอาพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตเราเมื่อเราดำเนินบนโลกนี้เราจะดำเนินด้วยความถ่อมใจและเชื่อฟังพระเจ้า ทุกอย่าง ที่พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ในชีวิตของเราพี่น้องครับ พระเจ้าปรารถนาให้เรายืนหยัดมั่นคงผ่านการทดสอบผ่านความเชื่อโดยยึดพระนามพระเยซูคริสต์ไว้ให้มั่น นะครับเชื่อวางใจในพระองค์นะครับแม้ว่าจะต้องเสียชีวิตแม้จะต้องทนทุกข์ยากลำบากแม้จะมีการทดลองทำให้เราลำบากใจ แต่ว่าเราจะไม่สูญเสีย ความเชื่อ ความรัก ความมั่นคงที่มีต่อองค์พระเจ้าของเราครับ องค์พระเยซูคริสต์องค์จอมเจ้านายของเราครับเอาละครับพี่น้องครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะมาต่อเนื่องขออภัยครับวันจันทร์เนาะวันสัปดาห์หน้าเนาะสัปดาห์หน้าเราจะไปให้จบและพี่น้องอยากจะศึกษาพระธรรมตอนไหนที่เราจะศึกษาด้วยกันพี่น้องคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวเราจะ ศึกษาด้วยกันหลังจากจบพระธรรมวิวรณ์ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับพรุ่งนี้เราพบกันเอ้ยวันจันทร์เราพบกันครับ